สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูหมูสามชั้นตุ๋นผักกาดดองค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ หน้าตาน่าทานมากๆค่ะ หนังนุ่มๆเด้งๆนะคะ รสชาติกลมกล่อมกำลังดีค่ะ วันนี้มาม่าก็จะมาแชร์วิธีการทำสูตรง่ายๆสไตล์มาม่าเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำทุกขั้นตอนกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาต้มหมูสามชั้นกันก่อนค่ะ ก็ให้เพื่อนๆตั้งน้ำนะคะ ให้ร้อนแล้วก็จากนั้นใส่เกลือป่นลงไปสักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำหมูสามชั้นที่หั่นเป็นชิ้นพอประมาณแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปต้มใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 30 นาทีค่ะ น้ำหนักของหมูสามชั้นวันนี้มาม่าใช้ 1 ชิ้นแล้วหั่นแบ่งครึ่งนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลกรัมค่ะ ต้มครบเวลา 30 นาที จากนั้นก็ให้เพื่อนๆตักขึ้นได้เลยนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อมาค่ะ เราจะนำหมูสามชั้นเนี่ยมาจิ้มในตรงส่วนของหนังให้ทั่วๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะบั้งนะคะ ให้เป็นชิ้นพอประมาณค่ะ ความกว้างอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 2 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นก็นำเกลือป่นโรยลงไปตรงส่วนหนังทาให้ทั่วๆเลยนะคะ ทาเกลือเสร็จแล้วก็ให้เตรียมน้ำส้มสายชูมาค่ะ แล้วก็ทาลงไปตรงส่วนหนังแบบนี้นะคะ ให้ทั่วๆเลยค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้หนังพองฟูกรอบมากๆนะคะ ก็จะใช้วิธีการแช่น้ำส้มสายชูนะคะ ตรงส่วนหนังหมูแบบนั้นก็ได้นะคะ สักประมาณ 10 นาทีค่ะ ของมาม่าเนี่ยเอาแบบคนขี้เกียจเลยนะคะ ก็แค่ทาแบบนี้ค่ะ จากนั้นมาม่าจะนำไปตากแดดนะคะ ในระหว่างรอหมูสามชั้นเราจะมาตำกระเทียมกับพริกไทยค่ะ วันนี้มาม่าจะใช้พริกไทย 1 ช้อนชา แล้วก็กระเทียมประมาณ 1 หัว โขลกให้ละเอียดนะคะ จากนั้นก็พักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆเตรียมผักกาดดองค่ะ มาม่าใช้สักประมาณ 500 กรัมนะคะ ก่อนจะนำมาหั่นเนี่ยมาม่านำไปล้างแล้วก็แช่น้ำเอาไว้นะคะ สักประมาณครึ่งชั่วโมงเพื่อลดความเปรี้ยวความเค็มก่อนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำมาตัดตรงขั้วแข็งๆออกนะคะ แล้วก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ความกว้างก็สักประมาณ 1 เซนติเมตรนะคะ ได้ประมาณนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปทำในขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะมาผัดผักกาดดองกันค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สไฟกลางนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปสักประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะ จากนั้นนำกระเทียมพริกไทยของเราลงไปผัดค่ะ สูตรนี้ถ้าหากเพื่อนๆอยากได้กลิ่นของรากผักชีนะคะ ก็สามารถใส่เพิ่มเติมลงไปได้นะคะ ไม่ต้องซีเรียสค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ผัดจนกระเทียมกับพริกไทยหอมดีแล้ว เราก็จะนำผักกาดดองลงไปผัดด้วยกันค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะใช้เวลาในการผัดนิดนึงนะคะ มาม่าเนี่ยจะผัดให้จนกว่าผักกาดดองของเราเนี่ยจะเริ่มนุ่มเลยค่ะ ผัดไปสักประมาณ 5 นาทีค่ะ ผักกาดเริ่มนุ่มลงเล็กน้อยนะคะ เราก็จะมาเติมซีอิ้วขาวลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยซีอิ๊วดำหวาน 1 ช้อนโต๊ะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้สีเข้มๆ แล้วก็รสชาติหวานๆ อาจจะเพิ่มเติมลงไปได้นะคะ จากนั้นมาม่าจะเติมซอสหอยนางรมลงไปอีก 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวอีก 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยเหล้าจีนอีก 1 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ผัดผสมให้ส่วนผสมแล้วก็เครื่องปรุงเข้ากันดีนะคะ สูตรนี้เนี่ยมาม่าจะปรุงเท่านี้เองค่ะ เพราะว่าในส่วนของผักกาดดองเนี่ยมาม่าไม่ได้ทำเองนะคะ ซื้อเข้ามารสชาติค่อนข้างจะเค็มแล้วก็เปรี้ยวนะคะ ก็เลยปรุงแค่นิดหน่อยค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆนำไปทำตามนะคะ ก่อนที่จะทำการปรุงก็อย่าลืมชิมผักกาดดองก่อนนะคะ เราจะได้ปรุงออกมาแล้วรสชาติกำลังดีตามที่ชอบค่ะ ผัดจนกว่าส่วนผสมทุกอย่างจะเข้ากันดีนะคะ แล้วก็ผักกาดดองเริ่มนุ่มแล้วมาม่าจะเพิ่มความหอมเล็กน้อยด้วยน้ำมันงาในขั้นตอนสุดท้าย จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันเล็กน้อย จากนั้นปิดแก๊สได้เลยค่ะ มาดูในส่วนของหมูสามชั้นค่ะ มาม่าตากเอาพอหมาดๆนะคะ จากนั้นก็จะนำมาทอดต่อกันค่ะ วิธีการทอดนะคะ มาม่าก็จะใช้ในส่วนของหนังเนี่ยลงทอดก่อนเลยนะคะ ขั้นตอนในการทอดหมูสามชั้นเนี่ยเพื่อนๆถ้าหากว่าไม่อยากใช้วิธีการทอดก็สามารถใช้วิธีการอบแทนได้นะคะ หรือว่าใช้หม้อทอดไร้น้ำมันแบบนั้นก็ได้ค่ะ เอาตามที่สะดวกได้เลยนะคะ พอทอดจนหมูสีเหลืองกรอบได้ประมาณนี้นะคะ ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำหมูกรอบของเรามาหั่นเป็นชิ้นๆตามแนวที่เราบั้งเอาไว้แบบนี้เลยนะคะ ด้านในนี้ก็จะมีความชุ่มฉ่ำอยู่ค่ะ จากนั้นเราก็จะจัดเรียงใส่ชามเลยนะคะ มาม่านี่จะทำพร้อมกันทั้ง2ชิ้นไปเลยค่ะ เพราะว่า เมนูนี้ใช้เวลาค่อนข้างนานในการทำนะคะ เวลาทำมาม่าก็จะทำไปทีละเยอะๆเลยค่ะ จัดเรียงหมูกรอบเสร็จเรียบร้อย เราก็จะนำผักกาดดองที่เราผัดเอาไว้นะคะ ใส่ตามลงไปด้านบนแบบนี้ค่ะ มาม่าจะใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะ เอาให้เต็มชามเลยค่ะ แค่เห็นผักกาดดองเมนูนี้ก็เริ่มน่าทานมากแล้วค่ะ จากนั้นเราจะไปตุ๋นกันต่อเลยค่ะ มาม่าจะใช้วิธีการตุ๋นด้วยซึ้งนะคะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็วางลงไปได้เลยค่ะ เราจะตุ๋นในน้ำเดือดแบบนี้นะคะ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ ในระหว่างการตุ๋นถ้าหากน้ำแห้งก็ให้เพื่อนๆหมั่นเติมน้ำนะคะ จนกว่าจะครบเวลาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมานำจานนะคะ คว่ำลงไปแบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ หน้าตาน่ากินสุดๆเลยค่ะ เมนูนี้นะคะถึงจะใช้เวลาในการทำค่อนข้างนานนะคะ แต่ว่าก็หาซื้อไม่ง่ายค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆมีเวลานะคะ ก็ให้ลองทำตามดูค่ะ เพราะว่ามันอร่อยคุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆค่ะ ตรงส่วนของหนังหมู3ชั้นของเราเนี่ยก็จะมีความนุ่มเด้งเลยนะคะ ในตรงส่วนของเนื้อก็จะไม่แข็งค่ะ เรียกว่าอร่อยแล้วก็ทานคู่กับผักกาดดองนะคะ ก็จะยิ่งดีค่ะ มาม่าขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆที่รับชมคลิปมาจนถึงตอนนี้นะคะ ถ้าหากยังไงถ้าถูกใจคลิปนี้มาม่าก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ